ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีรายงานข่าวจากทาง รัสเลน ดอท คอม ว่าทางค่าย Honda เองนั้นอาจจะกำลังเตรียมเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่าง All New Honda Forza หนึ่งห้าศูนย์ ในประเทศอินเดียเป็นที่แรก ซึ่งมันถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะในตระกูล Forza ยุคปัจจุบันนั้นยังไม่เคยมีรถในคลาสนี้มาก่อน โดยตัวรถ Honda Forza ในปัจจุบันนั้นนะครับ อย่างที่เราทราบกันก็คือจะมีตั้งแต่ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่วางขายกันในยุโรปเป็นหลัก รุ่น สองร้อยห้าสิบ ที่วางขายกันในอินโดนีเซียและญี่ปุ่น และรุ่น สามร้อยห้าสิบ ที่วางขายกันในประเทศไทยเราและที่อื่นๆนะครับ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นมีรถอย่าง พี ซี เอ็กซ์ จากทั้งค่ายเดียวกันทำตลาดอยู่แล้วนั่นเอง แต่ว่าสำหรับตลาดในประเทศอินเดียนั้นอาจจะเรียกว่ามีความแตกต่างกันออกไป เพราะว่าเป็นตลาดที่กว้างเอามากๆ ดังนั้นแล้วการจะเปิดตัว All New Honda Forza หนึ่งห้าศูนย์ ตามกระแสข่าวในตอนนี้นั้น ก็ดูว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน โดยอาจจะใช้เครื่องยนต์ในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ที่ให้แรงม้าสูงสุด สิบสามจุดสี่ และแรงบิดสูงสุด สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตรครับ ได้มีการคาดการณ์ว่ารูปร่างหน้าตาในงานออกแบบตัวรถนั้น มันน่าจะมีความคล้ายคลึงกันกับ Forza หนึ่งสองห้า และ Forza สามห้าศูนย์ ที่มีกลิ่นอายงานออกแบบเป็นรถแบบ Big Scooter ในตัว แต่จะมาในคลาสเริ่มต้น ทำให้มันจะมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างไปกับ พี ซี เอ็กซ์ อย่างแน่นอน แต่ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้น ก็คงจะต้องรอติดตามกันอีกที ว่าทาง Honda เองจะใส่อะไรมาให้บ้าง หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็วครับ